วันก่อนหนูไปฟิตเนสอันนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
ความภาคภูมิใจของหนูมากเลยค่ะครู
ครับ
ก็คือเวลาไปฟิตเนสเราก็ไม่ได้แต่งหน้านู่นนี่ใช่ไหมค่ะจะดูเด็กกว่าปกติ
โอ้โห
จ้ะดูเยินเยินกว่าปกติ
มี
โอ้ย
ค่ะถูกค่ะเดินมาปกติมากๆก็มีน้องคนหนึ่งป .5 เดินเข้ามาพี่ค่ะเพื่อนมาเล่นบาสกับหนู
ครับ
ค่ะ
ค่ะพี่อายุเท่าไหร่อะคะ เริ่มคิด อ๋อ25ค่ะเริ่มคิดว่าน้องมันคิดว่าหนูแก่หรือหนูเด็กก็เริ่มแบบไม่ค่อยเซล
ไม่มั่นใจ
น้องบอกโอ้ยจริงเหรอคะหนูรู้ว่าพี่17โอ้ยครูหนูอยากจะกระโดดก่อนน้องเขามากเลยอะน้องเขาแบบ เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวค่ะ
สังเกตได้ชัดนะครับว่าผู้หญิงไทยปัจจุบันนี้เนี่ยเราเริ่มไม่แคร์ผลงานกันแล้วครับ
เด็กมันไร้เดียงสา ละลูก
สุดท้ายความดีใจสูงสุดเกิดที่ว่าคนมองว่าเราเด็ก
ใช่ คนมาทักว่าเราวัย
นะครับ
ไม่
รุ่น
จะบอกว่าที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะเห็นบอกที่เราจะร้องเพลงจะได้มาช่วยคอรัสต่อ
อ๋อเลิศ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 
ไม่ต้อง ร้องไม่เป็นเพราะพี่จำเนื้อไม่ค่อยได้
ไม่รู้ร้องได้หรือเปล่า
นะครับอุ้ยพริ้งคอรัสได้อยู่แล้วครับอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าตอนนี้พริ้งก็อยู่ในกลุ่ม
โอ๊ยลืมสวัสดี
Soul Girls
ใช่แต่ตอนนี้ชื่อยังไม่สรุปค่ะว่าชื่ออะไรแต่ว่าแน่นอนว่าเป็นเราสามคน
นะครับ ยังไม่สรุปนะครับ
สามแม่ครัว
สามแม่ครัวเราเรียกตัวเองอย่างนี้ตลอดเวลา
อ๋อครับใช้วงการบันเทิงก่อนก็ได้นะครับจริงๆครับ
ได้ข่าวว่าพี่ทีเขามาท้าหนูค่ะครู
เป็นสะใภ้เหรอ ว่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรนะวงการบันเทิงอยากเจอ
ว่า
Soul Girl
อ๋อ
โอ้ยแรงแรง
ต้องมี battle มีปะทะกัน
featuring
โอ้ย
หน่อย
เขาบอกหนูว่าเดี๋ยวเขาจะรีบไปซ้อมให้เก่งเลย
อย่างนั้นเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังเพลงจากโบกันก่อนละกันนะครับ
ได้ครับ
เพราะว่าน้องโบก็มีธุระที่ต้องไปทำต่อด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปนอนต่อครับ
ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันในคอนเสิร์ตเดวิดฟอสเตอร์
เย้
อุ้ยคืนนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
ใช่วันนี้เดี๋ยว ใช่ค่ะ
ตอนแรกเดวิดฟอสเตอร์จะมาช่วยแล้ว
แต่ว่าพอดี
พอดีบอกว่าเขา
หนูบอกเขาว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาแย่งซีนพวกเรา
ใช่ใช่
ไม่ต้องมาหรอก
อ้าวเหรอ ไม่จริงๆที่คุยกับเขาแล้วนะ
ครับ
เขายอมมาแล้วแต่พอดีเขามีคิวแทรกมี run through
อ๋อก็เลยมาไม่ได้
ต้องไป sound check
สายตาท่าน ผู้ชมทุกคนเชื่อมากครับกับคำพูดที่ออกไปเมื่อกี้ครับเชื่อครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโบและพริ้งหน่อยครับ
อยู่ตรงนี้นะคะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนพี่ๆแฟนคลับด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าผู้ใจบุญทุกคนนะคะ
คุณหูบ้างไหมคะ เช้าๆอย่างนี้นะคะฟังเพลงสบายๆกันมาก่อน ค่ะเราไม่เคยซ้อมกันมาก่อน
อันนี้คือ sound check ก่อนนะคะ
อ๋อ sound check sound check มี warm เครื่องกันด้วยนะคะ น้องๆเก่งมากเลย เขามี interlude เยอะแยะมากเลย เราเข้าเกือบไม่ถูก ฉันนั้นยิ้มลำพังหัวเราะลำพังแต่ฉันเจอทุกวันที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้หยุดหยุดชีวิตหยุดกับมนต์นี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ
มีท่าด้วยนะ
นี่คือเธอคนเดียว
ว้าว
พอตอนหยุดเราก็จะต้องหยุด พร้อมกันนะคะ
เต้นเลยค่ะเต้นเลยค่ะ
ได้ไหม ถ้าสมมติชูมืออยู่เขาบอกหยุดหยุดแล้วค่อย move นะ มันความสุขมันไม่ดีเข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนะ ความฝัน คือเหนื่อยเกินลืมตา โอ้ฉันต้องที่หยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจพร้อมกันมา หยุดหยุดชีวิต อยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีแค่ไหน หยุดหยุดความรักหัวใจ อยู่กับเธอคนเดียว เราขอเตรียมมันบนเวทีนิดนึงนะคะ ไม่ได้ร้องเพลงนี้นานมาก ชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ขอบคุณค่ะ